ตัวนี้ไอ้เจ้าส้ม เจ้ามีทอง นี่เจ้ามีทอง บักส้มของเฮานั่นเองค่ะ มึง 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 แม่ขอดูจุดจูหน่อย นี่ ดูไม่ยากเลย นี่ ห่างกับรูทวาร นั่นก็คือบักส้มนั่นเองค่ะ นี่ไง บักส้มครับ ตัวต่อไปนี่ เจ้าคาวบอย บักงัวนมหน่อย ดูเพศกัน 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 อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันว่ะ ก็เหมือนกันเลย อ่ะ ก็เหมือนกันเลย บักงัวนม บักงัวนม ไป ตัวนี้สีครีม เอ้า ขี้เศร้า ดูจุ๊จูหน่อย เอา อันนี้น่าจะตัวเมีย ใช่ไหม น่าจะผู้หญิงไหม อันนี้น่าจะผู้หญิงนะ นี่ ตัวนี้สามสี ตัวนี้น้องสามสี สามสีมีโชค ไหนดูจุ ดูจุจูจิ อันนี้ก็น่าจะตัวเมีย นี่ นี่ตัวเมีย ผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงค่ะ อุ้ย อุ้ย